สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสกรีนบอลไทย เราจะมาสกรีนเรื่องราวของฟุตบอลไทยในแบบสบายๆกันเช่นเคย ก่อนจะเริ่มกันฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์เพจ Facebook และกด Subscribe ให้กับช่องสุภาพบุรุษลูกหนังกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับและในคลิปนี้เราจะมาสกรีนเรื่องราวของ ห้า คู่หูต่างชาติคนไทย พาร์ทเนอร์สุดรู้ใจฤดูกาลนี้ จะเป็นคู่ไหนกันบ้าง ไปสกรีนพร้อมกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่ที่หนึ่ง อลิส ซาฟิโลวิช และไสรยุทธสมพิมพ์ จากสมุทรปราการซิตี้ ว่าเป็นเรื่องโชคดีของสมุทรปราการซิตี้ในตำแหน่งเกมรับเลยล่ะครับ เพราะพวกเขาเสียจักรพันธ์ไพรสุวรรณไปเพียงคนเดียวเท่านั้น และโชคดีสุดๆที่อลิส ซาฟิโลวิชยังคงปักหลักเล่นให้กับทีมต่อไป แม้การขาดไปของจักรพันธ์ไพรสุวรรณจะเป็นจุดแผลใหญ่แต่การเข้ามาของสรายุทธสมพิมพ์ก็ดูจะปกปิดแผลนั้นได้เลยทีเดียวแหละครับ เพราะในซีซั่นที่ผ่านมาสรายุทธสมพิมพ์และอาริส ซาฟิโลวิชจับคู่ลงเล่นอย่างแข็งแกร่งแข็งแรงน่ากลัวและดุดันอย่างเข้าขากันสุดๆ ไม่แน่นะครับว่าถ้าลงคู่กันบ่อยๆ อาจจะเป็นคู่เซนเตอร์ที่ดีที่สุดและเป็นดั่งฝันร้ายของกองหน้าทีมคู่แข่งเลยก็ว่าได้ คู่ที่สอง โชจีฮุน และพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล จากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ในอดีต อียองแลเคยสร้างมาตรฐานไว้อย่างยอดเยี่ยม สมัยที่เขาคุมเกมแดนกลางกับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล ในถิ่นสิงห์สเตเดียม ทำให้การเข้ามาของโชจีฮุนถูกแฟนบอลของทัพกวางซงตั้งความหวังไว้ไม่น้อย เพราะมีดีกรีถึงอดีตเยาวชนทีมชาติเกาหลี แถมยังมาสวมเบอร์แปด เบอร์เก่าของอียองแลอีกด้วยแต่กระนั้นก็ตามไม่ใช่ปัญหาของมิดฟิลด์ร่างโย่งรายนี้เลยแหละครับ เพราะโชจีฮุนจับคู่แดนกลางกับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งสมดุลและการเล่นไม่เป็นสองรองใครในแดนกลางเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับทั้งคู่ช่วยกันอย่างเต็มที่บวกกับทั้งสองมีทีเด็ดจากลูกส่องไกลที่ทั้งคู่เป็นเครื่องหมายการค้าอยู่แล้ว ถ้าหากดูว่าเชลซีมีคู่กองกลางอย่างเอ็นโกโลกองเต้และจอร์จินโญ่แล้วแล้วก็สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดก็มีโชจีฮุนและพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลด้วยเช่นกัน คู่ที่สาม เนลสันโบนิยากับปกรณ์เปรมภักดิ์จากการท่าเรือ เอฟ ซี ฟอร์มของปกรณ์เปรมภักดิ์บนเวที เอ ซี แอล ครั้งที่ผ่านมาถือว่าแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเจ้าตัวอย่างแท้จริงเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกนิ่ง ลูกครอสจากด้านข้าง แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ในกรอบเขตโทษไม่มีผู้เล่นอย่างเนลสันโบนิยาทำให้การท่าเรือไปไม่ถึงฝันในบอล เอ ซี แอล แต่ในไทยลีกฤดูกาลนี้โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนกุนซือใหม่ของทีมตัดสินใจใส่ชื่อหัวหอกชาวเอลซาวาดอร์แทนที่ของจอห์นบาโจที่ยังคงหาฟอร์มเก่งไม่เจอ นั้นทำให้ช่วงเปิดฤดูกาลที่ผ่านมา เราได้เห็นลูกครอสสวยๆของปกรณ์เปรมภักดิ์มาใส่หัวของเนลสันโบนิยาอยู่บ่อยครั้ง แม้แต่ยังไม่มีการแอสซิสต์ให้แก่กันและกัน แต่นี้แสดงให้เห็นถึงทั้งคู่ก็ยังเป็นเป็นคู่ที่คลิกกันเมื่อไหร่ รับรองว่าลูกครอสของด้านข้างจากปกรณ์เปรมภักดิ์จะเป็นอีกหนึ่งอาวุธอันตรายของทีมให้กับเนลสันโบนิยาอย่างแน่นอน คู่ที่สี่ แฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส กับปกเกล้าอนันต์จากทรูแบงคอกยูไนเต็ด อย่างที่แฟนบอลชาวไทยต่างรู้กันดีว่า สอง นักเตะที่เป็นดั่งกลไกของทรูแบงคอกยูไนเต็ดขับเคลื่อนเกมในแต่ละนัดก็คงเป็นคู่หูชาวแซมบ้าอย่างวันเดอร์หลุยและเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส แต่ทว่าในเกมที่ทัพแบงคอกเปิดบ้านเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สองประตูต่อศูนย์ในแมตช์เดย์ที่สี่ พวกเรากลับเห็นการประสานงานกันอย่างลงตัวระหว่างปกเกล้าอนันต์และเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส ทั้งคู่คอยปั่นป่วนเกมตรงกลางของทัพปราสาทสายฟ้าได้ตลอดทั้งเกม แถมยังมีแอสซิสต์ให้กันและกันคนละหนึ่งครั้งอีกด้วย ถ้าหากว่าแอนโทนีคาร์เตอร์ยังจูนกับเพื่อนร่วมทีมไม่ติดการที่โค้ชแบนจะดันวันเดอร์หลุยไปเล่นศูนย์หน้าตัวเป้า และมีเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสกับปกเกล้าอนันต์คอยสนับสนุนเกมรุกอยู่ด้านหลัง จะคงเป็นอีกหนึ่งแท็กติกที่น่าสนใจให้กับทัพทรูแบงคอกในฤดูกาลนี้เลยครับ คู่สุดท้ายคู่ที่ห้า เดนนิส มูโรโด กับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจากชลบุรี เอฟ ซี ในชั่วโมงนี้พาร์ทเนอร์ในเกมรุกที่ดูอันตรายที่สุดคงต้องยกให้กับคู่นี้แล้วล่ะครับ เพราะคนหนึ่งถือเป็นเพชฌฆาตในการสังหารประตู พร้อมพกดีกรีรองดาวซัลโวไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมามาด้วย ส่วนอีกคนก็มีเซนส์ในการจ่ายบอลอันชาญฉลาดจนครั้งหนึ่งเคยถูกขนานนามว่าเป็นสุดยอดดาวรุ่งของวงการฟุตบอลไทยมาแล้ว นั้นจึงทำให้เดนิส มูโรโดและวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญถูกยกให้เป็นคู่หูที่อันตรายที่สุดโดยเฉพาะในเกมที่บุกไปยำใหญ่ใส่ขอนแก่นยูไนเต็ด เจ็ดประตูต่อศูนย์ ทั้งคู่นั้นได้โชว์ฟอร์มอย่างสุดสะเดาเร่าร้อน จัดไปคนละหนึ่งแอสซิสต์ถ้าฤดูกาลนี้ทั้งคู่ไม่เจ็บไม่ป่วยใดๆแล้วก็รับรองเลยแหละครับว่าฉลามชลตัวเดิมที่เคยอาละวาดจะกลับมาผงาดและลุ้นแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้อีกครั้ง และนี่ก็คือสกรีนบอลไทยในหัวข้อของ ห้า คู่หูต่างชาติคนไทย พาร์ทเนอร์สุดรู้ใจฤดูกาลและในมุมมองของท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าคู่หูคู่ไหนที่จะมีฟอร์มที่ดีและสร้างผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook และกด Subscribe กับช่องสุภาพบุรุษลูกหนังทาง YouTube ด้วยนะครับ และในครั้งหน้าเราจะมาสกรีนอะไรกันอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับครั้งนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ